เข้าสู่บทเรียนที่ 7.3 นะคะ เป็นเรื่องของเอกสารประกอบการยื่นขออนุญาตปลูกสร้างอาคารค่ะ การเตรียมเอกสารนะคะที่จะต้องใช้ก็ได้แก่ 1. แบบแปลนอาคารค่ะ 2. รายการคำนวณนะคะ สำเนาโฉนดที่ดินหรือเอกสารสิทธิ์อื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอาคารบ้านพักอาศัยนะคะ ในการยื่นขออนุญาตจะต้องมีข้อที่ 1 แบบแปลนจำนวน 5 ชุดนะคะ หรือสามารถที่จะยื่นได้สูงสุดประมาณ 7 ชุดเท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าเอกสารเหล่านี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะมีการเก็บไว้เป็นหลักฐานอยู่จำนวน 2 ชุดค่ะ ที่เหลือนะคะก็จะคืนให้ผู้ที่ขออนุญาตนำไปใช้ก่อสร้าง หรือเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ เอกสารที่นำมาเป็นหลักฐานนะคะ หรือว่าแบบแปลนที่เราจะได้กลับคืนมานั้นนะคะ จะมีตาปั๊มนะคะอยู่ที่เอกสารนะคะ ทุกแผ่นของการก่อสร้างนะคะ หรือว่าทุกแผ่นของแบบแปลนนี้ค่ะ ในส่วนของแบบแปลนนะคะ ลงรายละเอียดอาจารย์ได้เคยอธิบายมาบ้างแล้วนะคะเรามาดูในเรื่องของรายการคำนวณกันบ้างค่ะ สำหรับรายการคำนวณนะคะ ที่เราจะต้องยื่นนะคะ ในการขออนุญาตก็จะเป็น 1 ชุดนะคะ พร้อมลายมือชื่อ แล้วก็เขียนชื่อด้วยตัวบรรจงนะคะ ของวิศวกรผู้ออกแบบอาคารนั้นๆค่ะ โดยระเบียบข้อบังคับนะคะ ก็จะอยู่ที่พรบวิศวกรนะคะ พุทธศักราช 2542 นั่นเอง บังคับให้วิศวกรนะคะ ผู้ที่ทำรายการคำนวณ แล้วก็ออกแบบด้านวิศวกรรมนะคะ ได้มีการยื่นรายการคำนวณแนบไปด้วยค่ะ สำหรับอาคารนะคะ ที่จะต้องมีรายการคำนวณพร้อมลายมือชื่อและเขียนชื่อด้วยตัวบรรจงนะคะ ของวิศวกรผู้ออกแบบทุกแผ่นนะคะ ของอาคารนั้นๆนะคะ ซึ่งได้กำหนดไว้นะคะ ในพรบวิศวกรพุทธศักราช 2542 นั่นเองค่ะ บังคับให้วิศวกรนะคะ ที่เป็นผู้คำนวณและออกแบบด้านวิศวกรรมนะคะ จะต้องมีรายงานการคำนวณนะคะ แนบไปสำหรับอาคารสาธารณะนะคะ อาคารทุกประเภทที่สูง 3 ชั้นขึ้นไปค่ะ โรงงานตั้งแต่ 15 แรงม้าขึ้นไปนะคะ กำแพงดิน สระว่ายน้ำ ถังเก็บน้ำไหลที่บรรจุ 100 ลูกบาศก์เมตรขึ้นไปค่ะ โครงสร้างสำหรับการรองรับถังน้ำนะคะ ถังน้ำมัน เสารับส่งวิทยุหรือโทรทัศน์นะคะ หรือใช้ในการอื่นที่มีความสูงระดับฐาน 10 เมตรขึ้นไปค่ะ ส่วนวิศวกรรมสาขาอื่นๆนะคะ ให้ดูในกฎกระทรวงที่มีข้อบังคับเกี่ยวกับพรบวิศวกรพุทธศักราช 2542 นั่นเองค่ะ โดยรายการคำนวณนี้นะคะ ก็จะใช้นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าอาคารที่มีการออกแบบนั้นแข็งแรงมั่นคงและก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ สำหรับหลักฐานอันต่อมานะคะ ที่จะต้องนำเอกสารนะคะ เพื่อที่จะยื่นขออนุญาตปลูกสร้างนะคะ ก็คือสำเนาโฉนดที่ดินหรือเอกสารสิทธิ์อื่นๆนะคะ เช่น สัญญาเช่าที่ดิน หรือหนังสือยินยอมให้ก่อสร้างในอาคารที่ดินในการที่จะขออนุญาตก่อสร้างจากเจ้าหน้าที่นั่นเองค่ะ เอกสารนะคะที่จะต้องนำมาประกอบนะคะ ได้แก่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ และสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของที่ดินสำหรับเป็นการพิสูจน์บุคคลนะคะ ว่าเราได้เป็นเจ้าของที่ดินที่นั้นจริงๆหรือไม่นั่นเองค่ะ เอกสารอันต่อมานะคะ ก็คือแบบฟอร์มคำขออนุญาตก่อสร้างหรือดัดแปลงอาคารนั่นเองค่ะ ในแบบฟอร์มนี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของแต่ละพื้นที่นั้นๆนะคะ โดยสามารถที่จะไปขอแบบฟอร์มเพื่อนำมากรอกได้ตามเทศบาลหรือว่าอบต.หรือเขตท้องถิ่นที่ท่านอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ หรือว่าในเขตที่เรากำลังจะก่อสร้างอาคารนั้นๆนะคะ เอกสารอันต่อมาก็คือหนังสือยินยอมให้ชิดเขตที่ดินนะคะ ในกรณีนี้ถ้าในการก่อสร้างของเรานะคะ ได้มีการเว้นด้านข้างนะคะ น้อยกว่า 50 เซนติเมตร เราจะต้องนำแบบฟอร์มนี้นะคะ เพื่อให้เจ้าของที่ดินข้างเคียงนะคะ เซ็นยินยอมนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มที่ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่รับผิดชอบอีกเหมือนกันนะคะ เอกสารอันที่2นะคะ ถ้ามีการใช้ผนังร่วมกันนะคะ จะต้องมีหนังสือยินยอมให้ทำผนังร่วมกัน สำหรับหนังสือนะคะ ยินยอมให้ทำผนังร่วมกันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มที่ขึ้นอยู่กับเขตรับผิดชอบของพื้นที่นั้นๆอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีการก่อสร้างที่เป็นในลักษณะของการประหยัดโครงสร้าง แล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของที่ดินนั่นเองค่ะในส่วนของบ้านแฝดนะคะ ก็จะต้องมีหนังสือยินยอมให้ทำผนังร่วมกันด้วยเช่นกันค่ะ เอกสารอันต่อมานะคะ เราจะได้รับจากสถาปนิกหรือว่าวิศวกรนะคะ ที่เป็นผู้ออกแบบนั่นเองค่ะ หนังสือรับรองของสถาปนิกผู้ออกแบบนะคะ และสำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของสถาปนิกผู้ออกแบบนั้นค่ะ ตามพรบนะคะของสถาปนิกพุทธศักราช 2543 นั่นเองค่ะ ในเอกสารนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดนะคะว่าผู้ที่ออกแบบนั้นนะคะ ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ประเภทที่ออกแบบนั้นเป็นลักษณะของงานสถาปัตยกรรม หรือว่างานวิชาชีพนะคะ ทางด้านใดนะคะสำหรับสถาปนิกนะคะ ที่ออกแบบนะคะ เขาก็จะเขียนและแนบเอกสารมาให้เรานะคะ โดยมีรายละเอียดที่บ่งบอกว่าจะมีการขออนุญาตอาคารประเภทไหนนะคะ แล้วก็อยู่บนพื้นที่เลขโฉนด ฉบับใดหรือว่าสร้างตรงไหนนั่นเองค่ะ โดยรายละเอียดนี้นะคะก็จะบอกถึงสาขาที่สถาปนิกนะคะได้รับใบอนุญาตมานั่นเองค่ะ เอกสารรับรองอันต่อมานะคะก็คือเอกสารรับรองที่ได้จากวิศวกรผู้ออกแบบนั่นเองค่ะ ก็จะใช้สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของวิศวกรผู้นั้นเหมือนกันนะคะ โดยหนังสือรับรองนะคะของผู้ออกแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นในลักษณะของอาคารพักอาศัยก็จะใช้วิศวกรเฉพาะของโยธานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะของอาคารที่ใหญ่ขึ้นเป็นอาคารสาธารณะนะคะ มีการใช้ไฟค่อนข้างเยอะก็จะต้องมีเอกสารรับรองจากวิศวกรผู้ออกแบบที่เป็นวิศวกรไฟฟ้าเช่นกันนะคะ มีการระบายน้ำเสียต่างๆที่ค่อนข้างมากนะคะ ต้องมีเซ็นรับรองนะคะจากวิศวกรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ การใช้ลิฟต์หรือว่า mechanic ที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะคะ ต้องมีใบรับรองนะคะของวิศวกรที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรเครื่องกลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะหนังสือรับรองของสถาปนิกนะคะ ผู้ควบคุมงานนะคะ แล้วก็วิศวกรผู้ควบคุมงานนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรนะคะ แล้วสถาปนิกนะคะ จะเป็นหนังสือที่รับรองในการออกแบบนะคะ แต่ว่าทั้งสองแบบนี้นะคะ ก็จะต้องใช้สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอีกเช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่า เอกสารนะคะที่รับรองนะคะของผู้ออกแบบและผู้ควบคุมงานจะเป็นคนเดียวกัน แต่ว่าก็ต้องมีการแยกเอกสารนี้ออกมาเป็นในแต่ละชุดนะคะ อีกทั้งนะคะ เอกสารนะคะที่เราจะต้องใช้นะคะก็คือจะมีในเรื่องของหนังสือมอบอำนาจนั่นเองค่ะ ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยตนเองนะคะ เนื่องจากว่าบางอาคารนะคะ การที่จะให้สถาปนิกหรือว่าวิศวกรผู้ออกแบบเป็นผู้ดำเนินการขออนุญาตปลูกสร้างให้นะคะ ก็จะต้องมีการแนบเอกสารที่เป็นหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของที่ดินนะคะ แล้วก็เจ้าของอาคารนั่นเองค่ะ